บ พบกันนะครับ อีกเช่นเคยครับสำหรับ ลุ้นโชคใต้ฝานะครับวันนี้ผม มีฝาโค้กนะครับพอดีไปซื้อโค้กแล้ว เห็นมีฝาเหลืองก็เลยสังเกตนะครับ ตามนี้ครับ ฝาเหลืองของลุ้นโชคใต้ฝานะครับ เห็นไหมครับ มันจะบอกว่าหมดลุ้นโชคใต้ฝานะครับ หมดเขต 31 พฤษภาคม 2565 ตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนดนั่นแสดงว่า ตอนนี้ ลุ้นโชคใต้ฝามาอีกแล้วนะครับซึ่งรอบที่แล้วผมก็ ลุ้นน่าจะได้หูฟังนะครับ น่าจะได้หูฟังเดี๋ยวรอบนี้ขออนุญาตลุ้นกันอีกรอบนะครับก่อนอื่นเราต้องไปสมัครก่อนนะครับ ตามที่เคยสมัครนะครับมันจะอยู่กับไลน์นะครับอยู่ที่ไลน์เลยนะครับ อยู่ที่ไลน์ทีนี้เราเข้ายังไงครับเราก็พิมพ์ครับ โคคาโคล่าอันนี้ผมพิมพ์ไว้แล้วนะครับก็พิมพ์ โคคาโคล่านะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็นโคคาโคล่าลองพิมพ์ดูนะครับ โค คาโค นะครับโคคาโคล่าไทยแลนด์นะครับลอง ติ๊กเข้าไปนะครับ มันจะขึ้นอย่างนี้ เนาะ จริงๆตรงนี้ ผมได้เข้ามารอบหนึ่งแล้วนะครับอันนี้ก็มันจะให้คำว่าเพิ่มเพื่อนแล้วก็เพิ่มเพื่อนนะครับ จากนั้นเราก็แชทนะครับแชทปุ๊บอย่างเงี้ย ใช่ครับในแชทเนี่ย มันก็จะมีรายละเอียดเนาะในเมนูต่างๆมันจะแสดงให้เห็นเห็นไหมครับลุ้นรางวัล ซื้อโค้กแล้วก็มีรายการต่างๆที่เขาโฆษณานะครับอาจจะเป็นอันนี้ลุ้นรางวัลนะครับกรณีลุ้นรางวัลเราติ๊กเข้ามาในลุ้นรางวัลนะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ รายละเอียดอยู่ตรงนี้ครับ เราก็อ่านครับ โค้กซ่าทุกเบรกอะครับโค้กชวนคุณมาพักเบรก สุดซ่าไปด้วยกันนะครับ1 มีนาถึง 31 พฤษภาคม 2565 นะครับ ร่วมสนุกกับกิจกรรมโค้กซ่าทุกเบรกนะครับลุ้นรับมากกว่า 3,000 รางวัลทุกสัปดาห์หรือชิงรางวัลใหญ่เช่นรถยนต์ Honda City พร้อมรถสกูตเตอร์ Vespa GTS Super เพียงซื้อสินค้าที่ร่วมรายการกรอกรหัสใต้ฝาแล้วรอรุ้นรับรางวัลได้เลยนะครับรายละเอียดน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจก็ลอง อะไรนะ add ไลน์โค้กเข้ามานะครับตัวนี้เข้ามาใน add ไลน์โค้กพิมพ์คำว่าโคคาโคล่าไทยแลนด์นะครับอย่างที่ผมพิมพ์เมื่อกี้นะครับ ในรายละเอียดตรงนี้มีซื้อใช่ไหมซื้อแฟนตาสไปร์รุ่นฝาสีเหลืองและมองหารหัสใต้ฝานะครับ กรอกรหัสเข้าไปที่ไลน์โคคาโคล่ากรอกรหัสใต้ฝานะครับ อันนี้ผมรอบนี้ผมก็เพิ่งเข้ามานะครับเนี่ย เขาเพิ่งเข้ามาพร้อมกับที่ทำคลิปนี้แหละครับเดี๋ยวผมรู้ว่าทำอะไรได้บ้างนะครับลุ้นรางวัลลุ้นรับมากกว่า 3,000 รางวัลทุกสัปดาห์หรือรับสิทธิ์ถึง รางวัลใหญ่อ๋อนะครับรวมของรางวัลทั้งหมด 36,365 รางวัลนะครับรวมมูลค่า 37 ล้านกว่าบาทนะครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนั้น www Facebook พร้อมเงื่อนไขบริษัทที่กำหนดมีอยู่ใน Facebook ด้วยนะครับ รางวัลใหญ่ 1 รหัสที่ส่งเข้ามาเท่ากับ 1 สิทธิ์ในการรับ ในการจับฉลากชิงรางวัลใหญ่นะครับ รถ Honda City รถ Honda Civic RS และ รถสกูตเตอร์ Vespa GTS 150 นะครับ iGet ABS นะครับ โอเค อันนี้ก็คือรางวัลเขานะครับ มากกว่า 3,000 รางวัล นะครับเขาจะให้ดูนะครับ โทรศัพท์มือถือ Samsung นะครับ แบบพับได้มั้งเนี่ย Samsung อะไรนี่โทรทัศน์ Samsung แท็บเล็ตนะครับ บัตรสวนน้ำ โค้ดส่วนลดใน Shopee นะครับประมาณนี้นะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ ให้กรอกรหัสใต้ฝานะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ กรอกรหัสใต้ฝาชื่อนามสกุลตามบัตรประชาชนนะครับ อีเมลนะครับ เบอร์โทรศัพท์ เราจะกรอกแล้วนะครับ อันนี้เราต้องยอมรับนะครับ ซึ่งมันก็เป็นเงื่อนไขของบริษัทเขานะครับ แล้วเราก็กรอกรหัสใต้ฝานะครับ นี่ครับ มาดูกันครับ ยกตัวอย่างนะครับ รหัสใต้ฝานะครับ เดี๋ยวเรามาดู ว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่ไงครับ รหัสใต้ฝานะครับ 500 AENQZE ใช่ไหม500 AENQZE นะครับ500 AENQZE อ่ะ โอเค เรามาเลยครับ500 นะครับ A นะ A E N อ่ะดูครับ ถูกไหม500 AENQZE นะครับ QZE 500 AENQ เนาะ Q Z E ประมาณนี้นะครับ ถูกไหมครับ เดี๋ยวนะครับ500 ANQZE 500 ANQZE โอเค ครบแล้วนะครับ ครบแล้ว QZE ครบแล้ว แล้วก็เรากดยืนยันร่วมรุ้นรางวัลดูสิครับ มันจะตอบว่าไงครับ โค้กแชมเปญ site template sign in นะครับ เข้าสู่ระบบแล้ว Sign in OOPS something went wrong โปรด ลองอีกครั้งอ๋อ sign in to win prize ผิดพลาดตรงไหนเนาะนะ เดี๋ยวขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ อาจจะมีข้อผิดพลาดบางอย่าง เดี๋ยวนะครับ Lucky Break กำลังโหลด อ๋อ กำลังโหลด เข้าสู่ระบบแล้ว แต่ว่าตัวนี้ขึ้นว่า wrong นะครับ ก็คือ wrong มันก็คือมันมีความผิดพลาดนะครับ มันผิดพลาดตรงไหนเนาะ คือมันขึ้นตัวนี้มันยังไม่โอเคนะเดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดที่ Facebook แล้วกันนะครับ www.facebook.coca-cola-thailand นะครับโอเคเดี๋ยวเราไป ดูที่ Facebook Coca-Cola Thailand นะครับแล้วก็พิมพ์เลยครับ Coca-Cola เนาะ Thailand THNL นะครับCoca-Cola Thailand นะครับ นี่ครับ เราก็ถูกใจแล้วเนาะถูกใจแล้วครับนี่ก็จะมี รายละเอียดนะครับ ที่เกี่ยวกับนี่ไงครับขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดี สัปดาห์ที่1อันนี้เขาเพิ่งเริ่มกันนะครับ เพิ่งเริ่มกันครับมีผู้โชคดีไปแล้ว1มีนาถึง6มีนานะครับ อยู่ในรายละเอียดนี้นะครับ โอเคแต่ทีนี้ในการส่งลุ้นรับรางวัลนั้นนะ ผมไม่มั่นใจว่าตรงนี้ติดขัดอะไรนะครับ เราลองใหม่นะครับ มีไม่รู้ว่าผิดตรงไหนนะครับและใส่ชื่อใหม่นะครับ ชื่อนามสกุลใช้กรอกชื่อนามสกุลเนาะ เราลองใส่นายแล้วกัน ก็ติ๊กรับเงื่อนไขนะครับทั้งหมด จากนั้นก็กรอกรหัสนะครับรหัสเมื่อกี้ ผมให้ดูแล้วเนาะมัน อาจจะรหัสไม่ตรงไหมเดี๋ยวเราลองดู500หรือ500ใช่ไหม ใช่ไหมครับ อาจจะเป็นผิดที่รหัสไหมไม่มั่นใจนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น500หรือ500เมื่อกี้ผมใส่00เนาะ มันเกิด wrong ทีนี้ผมจะลองใส่ 5OOAE นะครับ ลองดูอีกทีนะครับ เป็น 5 นะครับ O O A E เนาะ 5 O O A E N Q Z E A E N Q Z E นะครับ N Q Z E อ่ะสมมุติตัวนี้เป็น O O มันจะเป็นยังไงนะครับ กดลุ้นเมื่อกี้ใส่00ก็ แสดงว่าผิดที่ OO เนาะขอบคุณที่ร่วมสนุกกับกิจกรรมโค้กซ่าทุกเบรกนะครับ อย่าลืม กดติดตามประกาศผลรายชื่อผู้โชคดี ได้ที่นี่ทุกสัปดาห์ส่งรหัสใต้ฝาเพื่อรุ้นรางวัลอีกครั้งนะครับ โอเค แสดงว่าเมื่อกี้ผิดที่5 OO เอ้ย5 OO ครับ ครั้งแรกเป็น500เนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรา มาลุ้นกันนะครับสำหรับใครที่ชอบ ทานโค้กก็อย่าลืมนะครับฝาเหลืองลุ้นโชคใต้ฝานะครับ ตัวเนี้ย หมดเขตนะครับ ตัวนี้หมดเขต 31 พฤษภาคม 2565 ซึ่งในรอบนี้นะครับ น่าจะมีผู้รับลุ้นรับรางวัลไปแล้วนะครับ ในรอบที่ 1 สัปดาห์ที่ 1 เนาะ ตรงนี้นะครับ นี่ครับขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีกิจกรรมโค้กซ่าทุกเบรก สัปดาห์ที่ 1 1 มีนาถึง 6 มีนานะครับ อันนี้ก็ไปตรวจสอบรายชื่อนะครับ ผมคงไม่ได้ตรวจสอบเพราะยังไม่เคยส่งนะครับ อันนี้เป็นการส่งครั้งแรกนะครับ โอเคครับ เรามาลุ้นกันครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ